มองน้ำคาเฟ่ คาเฟ่นี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านหน้านะครับก็จะเป็นโซนให้นั่งนะครับ มีหลังคานะครับ แล้วก็จะมีโซนด้านในร้านด้วยนะครับ แล้วก็ข้างร้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนด้านข้างร้านนะครับ อันนี้โซนด้านในร้านนะครับ ใครที่อยากจะมาปล่อยอารมณ์ให้ล่องลอยไปกับสายน้ำก็มาที่นี่กันได้เลยนะครับ ส่วนเมนูนะครับจะมีทั้งอาหารคาวหวานนะครับ มีให้เลือกหลากหลายเลย ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ โซนด้านล่างจะเป็นโซนแพนะครับ เราสามารถเดินลงไปได้นะครับ จะมีทางลงไป สามารถลงไปให้อาหารปลาด้านล่างได้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับบรรยากาศร้านนี้ พากันมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ